ครับสวัสดี FC สุภูทุกคนนะครับ เป็นไดเป็นไดเป็นไดมันเป็นยังไงมื้อนี้
กราบกราบบังทั้งฐาน จบข่าว
จบข่าวบางเดียวเลยแคน
โอเค
โอเคสำหรับลุงหลอดสิกลับบ้านก่อนนะครับผม
เอาครับไปยังเก็บว่ามันจุดอยู่
ครับ บ้านได้หยุดวะ
คำเด็บสมพรคนยังเมื่อคำเด็บสมพรคนยังเมื่อ
นี่พอเทพสมพร
แมน
เอาผมคือใส่เสือเทพสมพรมาเสียเทพสมพรนะบัดนี้ตายหาแล้วข่อยเมื่อก่อนเด้อสัน
ไปเมื่อ
ขอบคุณที่ติดตามเราชมเรา FC สวัสดีครับ บนฐานคือเทพสมพรนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าจะเป็นใดโปรดติดตามครับ เทพสมพรครับ สมพรครับไหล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  จึก80 คะแนน โอ้ยแพ้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ นี่พอเทพสมพร
แมน
เอาผมคือใส่เสือเทพสมพรมาเชียร์เทพสมพรนะบัดนี้ตายหาแล้วข่อยเมื่อก่อนเด้อสัน
ไปเมื่อ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ